แต่ว่าในการศรัทธาในความดีเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยการเสียสละและละด้วย โอ้จะเป็นการทำความดีที่สุดพบกับอิสรภาพ แม้แต่ท่านในการทำงานของเรา เราอาจจะไม่ได้บอกว่าจะถูกเลื่อนชั้นตำแหน่งเร็วๆเพื่อจะไปเป็นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าจะต้องเป็นหัวหน้าทีมอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่ได้ถูกคัดเลือกเราก็จะเป็นทุกข์ในการที่ไม่ได้เป็นหัวหน้า เพราะฉันอยากเป็นผู้นำอ่ะ แต่ว่า เขาไม่เลือก สักทีอ่ะ ทำไมอ่ะเราก็ทำดีแล้วเราก็โกยใจของคนอื่นไว้หมดแล้วเราไปกอบโกยไปเอาใจเขาทุกคน แต่ทีนี้มันยังไม่ใช่อ่ะ เขาเรียกว่าเป้าประสงค์ใน เป้าหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไป คนที่จะเป็นหัวหน้าคนบางคนมันก็เป็นไปตามวัยนะอยู่แก่จนเป็นหัวหน้าก็ตาม step ว่าถ้ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแข่งขันไหมก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แต่บางคนมาอยากเลื่อน step เร็วๆไปเป็น manager เป็นหัวหน้าเป็นซุปอะไรอะไรเยอะๆเลย ด้วยการที่ว่ามันอยู่ในงานที่มันต้องแข่งขันหรือว่าจะต้องทำผลงานหรือจะต้องเอาทีมให้ work ให้ได้จะต้องเป็น leadership อะไรพวกนี้ หนังสือพวก leadership อะไรก็ออกมาเยอะมากภาวะผู้นำใช่ไหม อะไรต่างๆก็เลยอยากจะเป็นหัวหน้ากันหมดแต่ยัง ไม่ได้บอกว่าเป้าหมายแบบนี้จะผิดหรือถูก แต่ถ้าเราตั้งไว้ว่าเพื่อจะไปเป็นหัวหน้าเราทุกข์แล้วล่ะเพราะเราจะไม่อยู่กับปัจจุบันไง แต่เขาเรียกเราเอาธรรมะของพระเจ้าที่ว่าให้จงอยู่กับปัจจุบันว่าเราทำสิ่งนี้อย่างมีความสุขหรือยัง แล้วเราเพิ่มพูนความรู้ให้ทำงานของตนเองให้ไม่ด่างพร้อยหรือเปล่าเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบแบบไม่ด่างพร้อยบางคนทำงานสมบูรณ์แบบไปด่างพร้อยก็ฉกชิงวิ่งราวเอา จากความเห็นแก่ตัวจากความมืดมนในการที่พยายาม ก็เรียกว่า ขัดแข้งคนอื่นเนี่ย เรียกว่าโกงอ่ะโกงทางความรู้สึกแบบเป็นพวกโลภอ่ะ แล้วบางคนมันเห็นนะไม่รู้ว่าตัวเองทำไมยังไปไหนต่อไม่ได้เพราะว่ามันมีความโลภบางอย่างที่มันแอบแฝงอยู่ในใจ ในการประกอบชีวิต ในการดำเนินชีวิตโลภแบบผิดๆนะ คือกูต้องมาก่อนกูเอาก่อนกูต้องได้ก่อนกูต้องมีก่อนต้องโชว์ก่อนอะไรก่อนกูต้องก่อนก่อนก่อน อันนี้มันไม่ใช่ภาวะผู้นำแล้วนะ แต่ว่าอยากเป็นผู้นำ คนที่อยากเป็นผู้นำคนที่จะเป็นผู้นำบางทีมันก็ไม่ได้อยากเป็นไง แต่คุณสมบัติมันพร้อมเป็น คือความเสียสละ แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคง มีพรหมวิหารสี่ มีความสามารถในการทำงานของตัวเองได้มีประสิทธิภาพจนเป็นที่ เขาเรียกว่าทำจนว่าคนอื่นพึ่งพาได้